เอาชิบหายละ มึงนี่ก็ซ่าจังเนาะไฮยาเตะ ทำไมต้องเป็นกูตลอด หอยหลอด กระโดดไปจิ้มมาเลย โอ้ปลาดาวกระจายได้ เมียมาก เฮ้ยถอยนม ยังไม่มีอันตีเลย แหม ไอเมีย อ๋อได้ด้วยได้ กูจะใช้ได้ไหมเนี่ยฮะไอเทมล้างบัฟเนี่ยฮะ อะไรวะเนี่ย บาเซอร์แบร์พูริไฟเชชั่น กระโดดมั่วตัวเลยเฮ้ยโอเมก้า เอาตายห่าเลย โจโนโฟใช้ไปแล้วเมื่อกี้ไม่มีให้ใช้ละ อยู่หลังคลิปเขาไว้อยู่หลังคลิปเขาไว้ อยู่หลังคลิปเขาไว้ เฮ้ยบอกอยู่หลังคลิปไง ดูรับหน้าให้ เดี๋ยวอลิสมึง รูแทงหมดวะเนี่ยฮะ บวก99เอาป่าดาวกระจายไปไหนวะนะ เฮ้ยกูไปก่อนนะเฮ้ย โอ้ย เด้งเลย มาทำไมอายบ้านนานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา คงจะไปไม่ลา เอาไอ้เชเน่ หยุดหมุนเลยนะ หอยรอดเอามึงจะเอาเหรอมึงจะเอาเหรอตรงเนี้ย อ๋อนึกว่าจะเอากัน สวา
มาทำไมให้อายบ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลานี่นะไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในดวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่า
เด็กน้อยคนนี้นี่ป่วนจริงๆเลย ใครมันยังไม่มาวะ ถอยอะไรไม่ถอยหรอก โอ้ยคีบหอยทอด ถอยอะไรไม่ถอย ตี โอ้โหไม่ตีก็ได้ไม่ตีก็ได้ถอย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 เนี่ยถอย โอ้ย เฮ้ยถอยก็ถอยดิ ไปละ <laughs> กูว้าวกลับบ้านละ ตายไปซะพวกเชี่ยตาย โอ้โอเมก้าโอเมก้าโอเมก้า ตายซะพวกโง่ หอยทอดเอ้ย กูไม่ถอยอ่ะ
รู้หรือเปล่าเกี่ยวผ้าไทยไปเมื่อเดือนเก้า ตะกาวกลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้า
ไม่ดูแรงนั้นอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว เอามาโกงไว้ โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย จู่ๆไก่เฉยอะไรวะ <laughs> อะไรของมันวะ ฮะไอ้คิดเต้า แรงมึงเนี่ยอุ้ยมันเปิดไมค์ด้วยเปิดไมค์ด้วย
เดี๋ยวคลิปก่อนกูเจอนาคอสเหรอ แต่ก็ได้นะ มาเนี่ยมาดิมาดิมาดิ ตายพวกเนี้ยเฮ้ย
ไปแล้ว
ว้าว
โอ้กูตายเลยไอ้เหี้ย
เออตายเลยเฮีย เอาวาร์ปกลับไปด้วย
โอ้ร้องแตก
อ้าวเฮ้ยมาไหนเนี่ย
แตกไงอ่ะ
เออ โหเอรันดอร์ลูอี้คอมโบมหากาพย์
แหว
ไอ้ขี้คอมโบมหากาพย์ด้วย คอมโบมหากาพย์เลยนะ ถ้ามึงไม่กราบก็ไม่มีใครกราบหรอก
กล้ามันเหี้ยกระจอกไอ้สัส
รัดรัด รัด แตกแล้ว โอ้ยเหี้ย
โวยแมงก้าน้ำคุยอะไรเหี้ยเมื่อกี้ก็ดีอยู่ได้สัส
อะไร
รัดเข่า
อะไรของมึง
ของเปล่ายังไม่ได้เลย
นักข่มขืนมหาปลายมหาปลาย
ก็กูหยิบมาแกงก้ากูผิดแหละกูไม่ได้ลงแรงซะหน่อย
คอมโบเอรันดอร์แม่ง
กูลงแรงเหรอกูไม่ได้ลงแรงนะ
เป็นโฟเขามึงอยู่อะแมงก้า
อะไรของมึงวะ
โดน
อะไรของมันวะไอ้เหี้ยกูงง กูไม่เข้าใจกูงง กูแค่เอาไอ้ตัวนี้มาเล่นเพื่อเก็บ เพื่อเก็บพอเลือกพัดนี่คือกูผิดเหรอฮะ มึงอยากเล่นจริงจังมึงไปลงแรงนุ่นไปไม่ต้องมาเล่นนี่หรอก
เออสัตว์
โอ้มีเหี้ยเยอะ
โดนกูเฉย
เสียเวลา
อ้าว
โอ้ยเหี้ย
เหี้ยแล้วมึง โอ้โห
โอ้โหร้องเลยโดนลาวิวไอ้เหี้ย
ตาย
อะไรของมึงวะไปเลนนู้นเลนนี้เหี้ยแม่งบ่น
ฟ้ากูบัฟฟ้ากู
ฮะเอาโทษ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 
ไอ้บัฟฟ้า ไอ้เหี้ยสัตว์ เหี้ยไม่เห็นอะไรน่ะแมงก้า
เอ้าชิบหาย
โอ้เยอะว่ะ
รับแจ้งไม่เห็นเลยอ่ะ ป่วยโง่เลย
อะไรของมึงนะฮะกูไม่ได้โปรเปิดแมตช์นะพวกมึงสักหน่อยมึงเห็นกันอะ หอยหลอด โอ้กระโดดกระโดดสกายฟอร์สกายฟอร์ เอนเจลิกสเปนเดอร์เอ้ย เอนเจลิกสเปน อ๋อตาย
แมงก้ามาเดินแก๊งกับเขาบ้างที่สัตว์
กูไม่เดินอ่ะกูไม่ใช่โรมมิ่งกูไม่เดิน
เลกลางไอ้เหี้ย
เหี้ยฟังกูแล้วก็มากดไอ้เหี้ยกับฟ้าใส่เหี้ยคนตี
อืม
ล้าน
ครับบอกที
กูอัดคลิปมึงอยู่ไงล่ะ
แม่งกบตัวอยู่
มึงไม่รู้สินะว่ากูอัดคลิปมึงอยู่นะ <laughs> กูอยากเห็นพวกมึงร้อนยังไงล่ะ <laughs> ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ้
เหี้ยเลย
ตายแล้วมึงก็ตายแล้ว
ไปเทียบเลยเนี่ย
โอ้ยเหอะ
แต่โทษกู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 ดิโทษกูดิเฮ้ยโทษกูดิโทษกูดิ
ดูแมง
ดูดิไอ้เหี้ยดูดิมาก็
ตายหาทำเหี้ยไม่ได้
โอ้โอ้โอ้ พวกมึงจะแบบจะร้อนอะไรกันนักหนาเนาะแบบเหมือนมึงตกแรงมาแบบคอนแบบลงมาเยอะมากอะ
เฮ้ยถ้ามัน เลย
ถ้าเล่นกลางไม่เล่นกันนั่นไง
อะไรอะไรก็โทษเลนกลางกันเลยเนี่ย
แรงเอฟ Doyser
อะไรอะไรอย่างงี้ Doyser
แล้วก่อน
ทำไมต้อง Doyser คนอื่นไม่ได้หรอแบบกิดงายเงี้ยไม่ได้เหรอ <laughs> กิดงายไม่ได้เหรอกิดงายกายหงิดเงี้ยวาน้อยเงี้ยโมนาลิซาเงี้ยไม่ได้เหรอฮะ ใช่ป่ะ
โอ้ยเหี้ยอยู่กลางก็เกิดกันกลางก็ไม่ได้อีกไอ้สัตว์
เอ้า กูคนเดียวไหมมึงช่วยกูกันไหมกูเห็นมึงยืนฟาร์มแล้วมึงไม่ตายนะ
เป็นเมดโคตรมัน เมดที่กากมากเลย
เย็ดเข้เมที่กาก
โอ้ไม่ควรเล่นไม่ซ้ำเอาวีบอกเลยเนี่ย
ไม่ควรเล่นด้วยซ้ำ
มีโดมแตก
แล้วกูยืนกลางกลาง
<laughs> ไม่ควรเล่นด้วยซ้ำแต่กูก็สร้างคลิป ROV มาเกือบ200 part แล้วนะอันนี้คือยังไม่ควรเล่นอยู่หรอ
โดนแน่เลย
นี่กูยังไม่ควรเล่น ROV อยู่อีกเหรอแค่นี้ยังไม่พอเหรอไอ้สัสไอ้เชี่ยกูยังไม่พอแล้วเนี่ย กูไม่พอใช่ไหมที่เล่น ROV เนี่ยกู
โดนด่าแล้วนะปรับปรุงตัวไม่ว่าไอ้โดนด่าก็ทำแบบเดิมไอ้เหี้ยยิ่งสว่างเข้าไปอีก
เย็ดเข้สว่างกูว่าพวกมึงสว่างกว่ากูอีกเนี่ย
รอ นี่แหละ มาหาเรียบร้อยแตก
มึงด่ากูแล้วกูเงียบเนี่ยมึงแบบเหมือนมึงไม่มีสมองอ่ะมึงสมองน้อยแบบสัสๆอ่ะ
โดนด่าแล้วแก้ไขโดนด่าแล้วเฉย
เอ้า
มันช่วยมันเอาลงให้มึงกันน่ะ
ปัญญาอ่อนไงไอ้เหี้ย
มึงหรือกูว่าปัญญาอ่อนไหนไอ้เหี้ย
เอ้ยกูแตกเนี่ย
มึงเปิดไมค์ด่ากูดิมึงยังหากูปัญญาอ่อนอีกเหรอฮะ
แล้วเหมือนไม่รู้จะทางไหนเดินล่างเดินบนเดินที่อะไรไม่รู้ไหนโคตรมั่วไอ้เนี่ย ตายห่า
อุ้ยอุ้ยตายตายอุ้ยตายแรงมาก
แม่ง
อยากที่ไปโอจีเลยกลางดีกว่าฮะ
LX
เหี้ยไวโออยู่ในกลางแม่ง
Rewalk อะไรวะ KFC Solo แล้วก็ Crystal 2อะไรของมึงเนี่ยมึงเหงาเหรอ
โอจีเลยกลางจะโหดกว่าเว้ยวะ
ดีกว่า
มันกล้าเล่นมันเป็น
ล็อก
ก็ไปให้แม่สอนเล่นนะ
มา การกล้าเล่นไม่เป็นกลับไปให้แม่สั่งเป็น
แล้วอะไรอีกแม่มึงน่าจะเล่นเก่งกว่า
เอ้ยมันเป็นฟ้าเป็นบอลยาวอ่อนเด็กน้อยไอ้เหี้ย
เด็กน้อยเด็กน้อยมึงรู้กูว่าเด็กน้อยเนี่ย
ดูไม่เดินผ่านเงิน เป็น5,000ซื้อของได้2ชิ้น มาดิมาดิเอเนดอเอเนดอโอ้ยเอเนดอเอเนดอ
โอ้กดแชร์แข่งไม่ทัน
บอกว่า ไม่ตายด้วย
นี่แค่ไม่ตายด้วยเป็นไงเยอะปะ
โดนไก่แล้ว หยิบมาก็เล่นกากไอ้เนี่ยหยิบมาแล้วมึงแบบ10 0 10ไอ้เหี้ยไม่ว่าเลย ไอ้ตอนเหี้ยเลยมาเลย
หยิบมา10 0 10แหมพูดมึงเหมือนพวกมึงเก่งตายห่างั้นแหละ
จะกระโดดฟัดอยู่ต่อเลย
ที่ปัดยังโหดนะครับ
โอ้ยค้าง
โอ้อันตีสวยเวเลต
ยิงเซิร์ฟกระตุกวะ
เอาเฮ้ยได้คิวอ่ะเอาเฮ้ยได้คิวอ่ะ
เฮ้ยได้คิวอ่ะเย็ดเคได้คิวตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นเนี่ยฮะได้คิวตัวเดียวนี่คือมึงตื่นเต้นเลยเหรอ
แข่งนี้ก็เห็นกดเลยเหี้ยไปที่โดเดดอยยิงมันไม่กดเลยแบบเหี้ยเลยแข่ง ยาวอ่อน
ยี่ขี้
หน้ามันยังไม่กดเลยเหรอฮะ
ไม่เป็นไร
กูไม่กดตอนหน้ามึงดีแค่ไหนไรสัส
เกมมั้งไอ้สัตว์เฮ้ย
กูล้อเล่นเกมไงเดี๋ยว
มาดม
นั่นน่ะแบบนั้นน่ะแบบนั้นน่ะแบบนั้นน่ะน่ะแบบนั้นน่ะ
โอ้โหร้องเลยไอ้เหี้ย
ไปไงโอ้โหสุดยอด
ไม่ได้ก็
<laughs> อะไรของมึงวะเนี่ย
จอไม่
สวย มันต้องสวยอยู่แล้วมึงเลือกตัวมาขนาดเนี้ยโอ้โห
ไม่ห่างกันดี
ไม่มีใครแบบ โอ้โหขนาด pro player ยอมมึงอะ
เฮียกูโดนแบนกูโดนแบนห้ามพิมพ์
เฮ้ยจะตายทำไม
เย้
ไอ้เหี้ยกดแข็งไอ้เหี้ยกดแข็งไอ้สัตว์
กูโดนแบนห้ามพิมพ์
ตอนเกิดไอ้ห่าเอ้ย
มึงรู้จักกูปะเนี่ยทำไมมึงดูสนิทกับกูจังวะ
แต่ถ้า ที่
มาดิหน้าสั่น
โอ้โหยิงหน้าสั่นไหนดูดิไหนหน้าสั่นวะกูยังเห็นเลือดมันเท่าเดิมไม่ใช่เหรอ
นี่แบบ
โอ้โหหน้าสั่นเลยว้าวหน้าสั่น
ตาย
มาทำไมให้อายบ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นี่นะไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเกี่ยวผ้าไทยไปเมื่อเดือนเก้าช่างสุขสกา